สวัสดีค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้วันหยุด มื้อเช้านี่ก็เลยไปตลาดมา ไปตลาดค่ะ ไปตลาด ยายไก่ได้หยังแหน่ เดี๋ยวสิมารีวิวของที่ไปตลาด
บ่มีเบิ่งเด้อค่ะ
หยังกะ นี่ค่ะ ไปตลาดมื้อนี้ นี่ค่ะ ไปตลาดเอซีมาค่ะ เอซีลำลูกกา ได้ข่าค่ะ ข่านี่ค่ะ ห่อแบบใหญ่ๆ 10 บาทค่ะ ได้มาสองห่อ นี่ค่ะ เพิ่นเฮ็ดดีดี สดๆ เลยค่ะ นี่ สองห่อค่ะ ห่อละ 10 บาท
ต่อไปก็สิเป็น
นี่เลยค่ะ ผักพาย ผักพาย หรือเขาเอิ้นอีกชื่อหนึ่งก็ใบกันจองเนาะค่ะเนาะ ใบกันจอง อันนี้ก็ 10 บาทค่ะ กำใหญ่ๆ ค่ะพุ้น เอาไว้กินตำบักหุ่งกับป่นค่ะ นี่ ได้ผักแว่นมานำค่ะ ผักแว่นงามๆ กำใหญ่ๆ นี่ค่ะ กำใหญ่ๆ เลย ผักแว่น เอาไว้กินกับป่น นี่ค่ะ กำละ 10 บาทคือกันค่ะ ผักชีลาวค่ะ ผักชีลาว เอามาไว้กินกับซุกเล็ก นี่ค่ะ อันนี้ก็กำละ 10 บาทคือกัน ผักชีลาวบ้านเฮา ใส่อ่อมก็แซ่บ
อันนี้ก็สิเป็น
ผักกะแยงค่ะ กำใหญ่ๆ นี่ อันนี้กำละ 5 บาทค่ะ กำละ 5 บาท กำบักใหญ่หนึ่งพุ้น เอามาใส่แกงหน่อไม้ค่ะ เอาใส่แกงหน่อไม้ กินกับตำบักหุ่งก็แซ่บค่ะ ยอดอ่อนๆ นี่ค่ะ ของสดๆ นะคะเนาะ กำละ 5 บาท ผักกะแยงนี่กำละ 5 บาท สิมีผักแป้นค่ะ นี่ผักแป้นค่ะ อันนี้กำละ 10 บาท ผักแป้น นี่ค่ะ ผักแป้น กำละ 10 บาทคือกันจ้า ผักกะเฉดค่ะ ที่ยอดงามๆ ค่ะ อ่อนๆ นี่ค่ะ จั่งมาเด็ดเอาค่ะ อันนี้ก็กำละ 10 บาทค่ะ กำบักใหญ่หนึ่ง ตลาดเอซีค่ะ สิมีร้านขายผักอยู่เจ้าหนึ่งค่ะ ตลาดเอซีลำลูกกาเนาะค่ะเนาะ มีขายอยู่ผักอยู่เจ้าหนึ่ง ร้านใหญ่ๆ ค่ะ ขายผัก
อันนี้ก็สิเป็น
ผักเด้อค่ะเด้อ สิไปได้มามื้อนี้ นี่ค่ะ รวมหมดนี่ผักนี่บ่น่าจะถึง 100 ค่ะ ต่อไปเด้อค่ะเด้อ อันนี้ก็เป็นมะเขือลายค่ะ มะเขือลายเอามาไว้ซุป นี่ค่ะ ต้มซุป มะเขือลายเนาะค่ะ อันนี้ก็ถุงละ 10 บาทคือกันค่ะ มะเขือเทศค่ะ ขาดบ่ได้ถ้าไปตลาด นี่ค่ะถุงละ10 บาทคือกันเอาไว้ตำบักหุ่งเนาะค่ะเนาะ นี่จ้าใหญ่ๆเลยใครอยากซื้อของสดๆหรือเราอยากได้ของถูกๆก็ไปยามมื้อเช้าเด้อค่ะเด้อ ตลาดเอ.ซี.ลำลูกกาค่ะ นี่ค่ะ อันนี้สิเป็นกระชาย กระชายหั่นเอามาไว้ ผัดขี้เมา อันนี้ก็10 บาทค่ะ เม็ดพริกไทยสดค่ะ พริกไทยสด อันนี้ก็10 บาทค่ะได้หลายๆพู้นนะ สดๆเด้อค่ะเนี่ยพวงใหญ่ๆพี่ พริกไทย เอาไว้ผัดคือกันค่ะ ต่อไปนี่ค่ะ บักนาว10 บาทค่ะหน่วยละ5 บาท ตอนนี้บักนาวแพงหลายค่ะค่ะ นี่ค่ะหน่วยซ้ำนี่ อ้ายซ้ำไข่เบอร์อิหยังก็ล่ะเบอร์5เบอร์6หน่วยละ5 บาทแต่ก็ต้องยอมรับเนาะค่ะเนาะ ต้องยอมรับว่าช่วงนี้หน้าบักนาวมันแพง เดี๋ยวต้นหน้าบ้านยายไก่สิได้กินแล้วค่ะตัวน้อยๆตอนนี้ออกหน่วยซ้ำนี่ แต่ก็หลายอยู่ค่ะเอาไว้กินหน้าแล้งเนาะค่ะเนาะต้นของยายไก่เนาะค่ะเนาะบักพริกแห้งมาไว้ ตำบักหุ่งค่ะ
ก็ได้
พริกแห้ง เพราะว่าพริกสดเขาก็มีอยู่ต้นอยู่แล้วเนาะได้มาบักพริกแห้งนี่ค่ะถุงละ10 บาทคือกัน
นี่ค่ะ
ขนมจีนเส้นสดข้าวปุ้นค่ะ ข้าวปุ้นเส้นสด แพ็คน้อยๆค่ะ20 บาทซื้อมาน่ะน้อยๆกินผู้เดียวค่ะ กินผู้เดียวต้องเอาน้อยๆเดี๋ยวมันจะเหลือ
นี่ค่ะ
ผัดมักกะโรนีนี่ค่ะเห็นบ่เนาะผู้ชม นี่ค่ะผัดมักกะโรนี จ้ะ ผัดมักกะโรนี อันนี้ของลูกสาวค่ะ ลูกสาว นี่ค่ะ กล่องนี่30 บาทค่ะกล่องใหญ่อิ่ม ไปตลาดยามมื้อเช้าบ่ทันหมดเด้อค่ะเด้อมื้อนี้จ้า
นี่ค่ะ
น้ำใบยะนางค่ะน้ำใบยะนางเอามาเฮ็ดหยัง นี่ค่ะน้ำใบยะนางนี่ถุงละ15 บาทค่ะเอามาไว้แกงขี้เหล็กค่ะ ซื้อขี้เหล็กต้มมาค่ะอันนี้เครื่องโลเครื่องโลนี่40 บาทเนาะ ตัวนี้ค่ะเดี๋ยวมาต้มอีกน้ำหนึ่งก็สิแกงได้ค่ะแกงขี้เหล็ก
แกงขี้เหล็ก
นี่ค่ะ
ขาดบ่ได้
หนังวัวต้มค่ะ หนังวัวต้มตัวนี้2 ขีด ตกขีดละ20 บาทค่ะถุงนี้40 บาทค่ะ นี่ค่ะหนังวัวต้มนะคะเนาะ นี่ มาเบิ่งพระเอกของงานเด้อค่ะเด้อมื้อนี้
นึกอยากกิน ลาบเลือด
นี่ค่ะ ได้เนื้อมาเนื้อสดๆเด้อค่ะนี่ มันสิแกะให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ คือเนื้อมาเครื่องโลค่ะ นี่ค่ะ เนื้อเด้งๆงามๆ
ค่ะ เอามาลาบค่ะเนื้อสดๆเลยค่ะ
ค่ะ สิมีนี่เพิ่นให้ บอกเขามาจัดเนื้อลาบให้แหน่เครื่องโลว่าสินี่แหละค่ะได้มา ค่ะนี่คือเลี้ยงดอกจอก คันแทนา ได้ละผ้าขี้ริ้วมีบ่เนาะ บ่ผ้าขี้ริ้วบ่มี ไปเอา
ผักขำๆ
หลังบ้านนี่
มีตับค่ะ ตับสด
<laughs> เคิ่งโลค่ะ ทั้งหมดนี่
เคิ่งโล
ซื้อครกดีมานำค่ะ อันนี้ ครกดีนี่ 20 บาท เพี้ยบ่มีมื้อนี่ค่ะ
เพี้ยเพิ่น
นี่ค่ะ
มีอยู่น้อยเดียว
นี่เลือดสดๆ ค่ะ เลือดสดๆ เดี๋ยวไปนึ่งข้าวเหนียว เล็กๆ นะคะเนาะ นี่ค่ะ หมดแล้วค่ะมื้อนี้ หมดแล้ว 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 ค่ะ กะก่อนสิจบคลิปนี้นะคะเนาะ ยายไก่ก็ขอขอบคุณ ขอบคุณค่ะ ผู้ที่ติดตามช่องยายไก่มาตลอด มาตลอดเนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้ลงคลิปยาวดอก บ่ได้ลงคลิปยาว แต่มื้อนี้ก็เลยมีโอกาสไปตลาด ก็เลยได้เอาผักสดๆ แซ่บๆ สดๆ เอามารีวิวให้เบิ่งว่าแถวตลาดเอซีมีอิหยังขายแหน่ แต่ก็หลายอยู่อะค่ะ อันมานี่ก่อนสิลาพี่ลาน้องก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งช่องยายไก่นี่ค่ะเด้อ ช่องไลฟ์สไตล์บายยายไก่เด้อค่ะเด้อ ขอขอบคุณทุกกำลังใจ ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ บ๊ายบาย